สวัสดีพี่น้อง นี่ตะโพกไก่สองตะโพกจะใช้ ล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะ สับล้างน้ำเกลือเรียบร้อยพี่น้อง นี่เลือด เลือดไก่หนึ่งก้อนจะใช้ต้ม กับน้ำเกลือแล้วล้างน้ำเกลือออกมาแช่น้ำไว้เรียบร้อยพี่น้อง กะหล่ำปีกับเห็ดนางฟ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ขาไก่พี่น้องต้มไว้ไปเปื่อยเลย ส้มมะขามก็มะเขือเปรี้ยว นี่เครื่องต้มก็มีข่าตะ ข่าตะไคร้หอมแดงรากผักชีพี่น้อง อันนี้กะทิ เดี๋ยววันนี้กินต้มข่าไก่กันพี่น้อง นี่จะใช้ใส่กะทิไว้เริ่มแตกมันนะพี่น้องจะใช้ชอบมัน เคี่ยวมันหน่อยๆพี่น้องมันจะหอม นี่น้ำ แล้วขาไก่ใส่ไปเลย ต้มข่าไก่พี่น้อง นี่เครื่องต้มยำ เครื่องโต๊ะข่าตะไคร้รากผักชีหอมแดงพี่น้อง ไปเติมน้ำลงไปหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวกะทิมันจะมันเกิน เปิดให้เดือดเลย เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ย เดือดพล่านเลยพี่น้อง โอ้โห ขาไก่ไปเปื่อยเลยพี่น้อง นี่ไก่สะโพกไก่ใส่ไปเลย เลือดไก่ที่ต้มกับน้ำเกลือที่ไว้แล้วใส่ไป มาพี่น้องดูกัน ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะเนี่ย อืม ปรุงเลยปรุงเลย จะล้นหม้อพี่น้อง ผงชูรสสักสองช้อนพี่น้อง รสดีสัก สองช้อนแล้วกันเล็กๆเนี่ย อืมน้ำตาลโตนดช้อนใหญ่ๆ เกลือพี่น้อง เดี๋ยวนั่นแล้วใส่น้ำปลาใหม่ นี่ส้มมะขาม โอ้โหยังไม่ใส่ผักเลยพี่น้องเลย จะล้นหม้อเอา ยังไม่ได้ใส่ผักใส่อะไรเลยล้นหม้อแล้ว นี่พี่น้องมะเขือเปรี้ยวกับใบมะกรูด เห็ดนางฟ้า กับกะหล่ำ กะหล่ำนี่ก็ใช้อาจจะใส่ไม่หมดพี่น้องล้นหม้อแล้ว เอาเห็ดนางฟ้าไปหลานชอบ ไปเอาแค่พอดีหม้อพี่น้อง ล้นหม้ออีกแล้วพี่น้องเลยกับข้าวตาชัย ไปเดี๋ยวรอดูให้ผักมันยุบหน่อยพี่น้อง ผักเอาแค่เนี้ย มาพี่น้องเดี๋ยวตาชัยขอชิมน้ำหน่อย อืม อืม ใส่ไปหมดเลยส้มมะขาม ส้มมะขามน้ำปลาพี่น้อง อย่างอื่นได้หมดแล้ว เปรี้ยวกับเค็ม โอ้โหถ้าใช้คนไม่ได้พี่น้องไง เขาบอกเลยเนี่ยโอ้โห ต้มข่าไก่ข่าอ่อนๆเลยพี่น้องตาชัยขุดมาจากต้น หน้าบ้านตาชัย อืม โอเคได้พี่น้องเดี๋ยวเดือดอีกเที่ยวใช้ได้เลย มาได้แล้วพี่น้องไปเดี๋ยวตาชัยตักใส่ชามให้ นี่พี่น้องตาชัยลืมโรยต้นหอมนะ ใส่ต้นหอมลงไป นี่ใส่พริกขี้หนูทอดพริกขี้หนูสดพี่น้อง มะนาวไปอีกหน่อยพี่น้อง น้ำปลาเยอะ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 โอ้โหเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ต้มข่าไก่ตาชัย กับข้าวมื้อนี้ น่ากินไหมพี่น้อง กับข้าวบ้านๆทำง่ายๆกับตาชัยมีหนวดขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยขอบพระคุณมาก วันนี้กินต้มข่าไก่กันพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง